เกือบคิดว่านางแบบฝรั่งที่ไหนซะแล้ว เพราะนางเอกสาวณิชา ณัฏฐณิชา สลัดลุคสาวหวานที่เราคุ้นตา ถ่ายแบบแฟชั่นเซ็ตอวดลุคสายฝอ สวยเซ็กซี่โกอินเตอร์ ถูกใจชาวเน็ตยิ่งนัก แต่เห็นจะไม่ถูกใจพี่ชายคนสนิทอย่างหนุ่มโตโน่ ภาคิน ที่เจ้าตัวออกอาการหวงหนัก โผล่คอมเมนต์รูปสาวณิชาว่า ”ยอมรับว่าสวย แต่ขออนุญาตไม่กดไลค์นะ” โดยก่อนหน้านี้เองหนุ่มโตโน่เคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องที่ฝ่ายหญิงเซ็กซี่ว่า ถ้ารูปไหนไม่ชอบก็ไม่กดไลค์ เอาจริงๆแล้วไม่ชอบหรือว่าหวงกันแน่คะหนุ่มโตโน่ แฟนๆเขาดูออกนะคะ